สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับง่ายๆนะครับที่ใครก็ทำได้นะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับขีด ที เอช นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับพอคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับโดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะจากนั้นก็ทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับเมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับหากใครนะครับที่ สมัครผ่านทางช่องทาง Gmail ก็สมัครจากด้านล่างนี้ลงชื่อจากด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ พอมาที่ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็จะมีบริการมากมายเลยนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับเพราะบางบริการนะครับก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนการเติมเงินให้นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของทางเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆทำการอ่านด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะทำการสั่งซื้อผิดพลาดกันได้นะครับทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มคนเข้ากลุ่มกันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของหมวดหมู่ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่ สี่แปดแปดแปด แล้วกันนะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำลิงก์กลุ่มมาใส่ได้เลยนะครับแต่กลุ่มนั้นนะครับก็จะต้องเปิด อ่าเป็น สาธารณะนะครับ นำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับก็เราก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับก็สามารถปิดกลุ่มเป็นส่วนตัวได้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับทางเว็บไซต์จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะฮะก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับและทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสออเดอร์เรามานะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับเพื่อนๆสามารถนำรหัสนี้นะครับไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับซึ่งทางแอดมินก็มี การตรวจสอบให้เลยนะครับเพราะมีแอดมิน คอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และหากใครนะครับที่ปิดเว็บไซต์ไปแล้วหรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมีเลขอ่าออเดอร์ของเรานะครับที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับเราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะครับก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับแล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่า สแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอน อ่า ตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมี อ่า เหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่า บริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่า หารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริ อ่า บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ อ่า ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หาก อ่า เพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า หัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ การสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัส อ่า ออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ อ่า แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า อ่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งไป หนึ่งร้อย ก็ได้แบบถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เลยนะครับ ก็ ไวมากๆ แล้วก็แถมให้ด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้แก่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ